ฝนตกไปไฟ,ฟ้อยต,ตลอดครับตกตั้งแต่มาคืนครับคืนถึงมิ่เช้าถึงจอนี่ก่อยังตกไปไฟ,ฟ้อยอยู่ครับขอตทางใดก็มืดมืดมือมัวนหม,ด,ม,ด,ม,ด,มดครับ คนนี้ก็ฝนตกข์ทั้ครับก็เลยมาเอาฟ้าใบมากางนี่ครับคนนี้เขามาใช้ชีวิตในป่าคนเดียวครับนรรรรรรขนทุกข์เปรย์ไวราตัดเราฟ้าใบมากางที่นี่ครับตัวกลา,างลำบากนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันค่อยมีที่ยุดครับเพราะจะอยู่ห่มอยู่เงาก็จะลบฝนได้ครับ คนกัทตกตลอดเลยครับถึงจะแต่ทกเหมือนหนักครับแต่ตกเมิดครับตั้งแตเมือคื้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ฝนแบลเรื่อยเหมือนห้องจะยุดนะครับเพราะว่ฝนซาจะน้อยคงจะได้กอ่อไฟขึ้นครับคงซื้อว่าจะเย็นๆครับตอนนี้ครับอากาศเย็นครับ สะสมเกาะอัดน้ำเก,กิท่วมหนรอบไปแล้ครับท่วมไปแล้วสองรอบครับท่วมบ้านครับพอตอนนี้ก็ยังเริ่มเกลืล้างจะแห้งกระหว,วานี่ครับแต่ว่ามันยังลมครับไปขี้เป๊ะเต็มบ้านเลยครับอ,อยู่บ้านเกาะใไ้หมอนครับเพราะว่า,ามันจะแฉะครับเรลงจากบ้านตะเกาะ เดี๋ยวไปคลิปก็ค,คือค้นตลอดครับขอเข้ามาในอยู่ในป่านี่ก็ก่อนจะแควนไว้เขาก็มันบอกได้ลมกับแต่คนกรบตกตลอดครับแต่อากาศดีครับบันไดห้อนครับนี่ครับตอนนี้ก็ยังจะออกไปหาจิตอะไหนก็ไม่ได้ครับผมคงจะได้หนังพัก่นนีดนี่ตลอดครับ รอบฝนชุดตกก้อนทับก็คงจะได้ไปหจรินฮะแถวเนี้ครับมคงจะได้ไปเมืนใสครับเพราะว่าถ้าไปหยาบไปครับเพราะมันมันคิดก็จะหมื่นเลยครับการก่อประลยครับ ทอกคนนี้ทุกเนี้ครับ วันนี้ก่อไฟก่อเริ่มจะลุกนี้แล้วครับติดๆได้รับติดๆได้รับครับพ่อฝนลุกใส่็จอดครับช่วงนี้ก่อฝนก่อได้เบาๆแล้วครับก็ออยังมีเป๊ะ,ะๆอยู่ครับก็ฝนก็เริ่มจะเบาบงแล้วครับ หัวช่วงใบใบจะโตกก็ครับผมมาแน่ครับเพราะผลหน้านี่มันอาุ่าอายุเขา,าครับมันจะตก,กับตกมาทีเดียวเล้อครับ ตอนนี้ก็มันเริ่มจะนักเห็นแล้วครับตกนักแล้วครับเดี๋ยวไฟคงจะการหวยองจะดับแน่ครับยงจกยั้งลบครับตันตอน,นี้ครับ น,นี่ก็ได้เวลาจิบกระต้อนนะครับฮอร์นพีกแต่แรงมากครับแต่ถวนี่ครบับครับไไครับถึงจะไม่ง่ายครับ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวฝาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ้าตอนนี้ก็ฝนก็ยังมายุดครับฝนตกเยาวๆแบบนี้ก็คงจะขัวน้าปลาจะไหลาลาครับตกนักแต่ว่าตกเง้ครับเดี๋ยวจะออกไปขอน้ำก่อนครับถ้าถ้าหากว่าน้ำไหลนักๆคงจะได้กลับบ้านไปดูได้บ้านต่อไปครับถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่ กติดตามองานมาตลอดครับขอขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมยินยุบชนท้ายนะครับประชดท้ายนี้ก็ขอวอวยพรทุกท่านตรงนี้แต่ความชุการถนาชิงเงินชิงได้ขอขอส่งความมัดสุขธรรนาทุกประการครับสหรับวันนี้ขอขอสวัสดีครับ